ครับตามติดชีวิตพอนะครับ EP ที่3นะครับ หลังจากที่ทำบุญนะครับ ก็พา คุณพ่อมาทานข้าวนะครับ EP ที่3นะฮะ มีคลิปลงแล้ว อันนี้โดยแกนนำของน้องลุงนะ เจ้าภาพหลัก เจ้าภาพเปลี่ยน ก็เหลือแต่ ปุ้ยนะฮะ พาไปเดิน ข้างนอกอยู่นี่ Perfect แล้วก็ถ่ายคลิปไปก่อนระหว่างที่รอนะครับถ่ายปลา ตัวใหญ่มาก เอาเจ้าภาพนี่ไงนี่ได้แล้วเนี่ยเจ้าภาพเนี่ย นี่นั่งเนี่ยปลาเตรียมเลยนะเนี่ยเจ้าภาพ <laughs> ลอง เหมือนกันเลย หน้าเหมือนกันเลย โอเคครับเดี๋ยวรอที่มาก่อนนะฮะ ก็ถ่ายต่อ ก็ถ่ายทำกันต่อนะฮะ อันนี้ก็ เพราะนี้ <laughs> ก็วันเกิดของปุ้ยนะครับ แล้วก็พ่อเชิญด้านนี้ละ ตรงไหนเดินตรงไหน โอเค ลุกเลยฮะลุกเลยฮะ เดี๋ยวพ่อด้วย โอ้ คลิปนี้ไม่แน่ใจว่าจะติดเสียงเพลงแล้วติดลิขสิทธิ์ไหมฮะ <laughs> Day to you Happy birthday to you เอาเบิร์ดไปไหนล่ะ เอาลำด้วยลุง ครับเดี๋ยว ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยแล้วพ่อถ่ายกล้อง โอเคครับก็ คลิปนี้ขอให้มีความสุขกันทุกท่าน ร่ำรวยร่ำรวยเอาเฟกถ่ายรูปหน่อยโอเค ไม่ติดรูปพี่เลยเอาหน้าเอานะ ครับก็อ้าว ไปแบ่งเค้กอยู่แล้วตอนนี้ โอเคครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้ ครับคลิปเบื้องหลังนะครับก็มีจานแจกเงินนะฮะ คนต่อไปฮะ น้องลุงแล้วนะครับ
กินพ่ออย่าเพิ่งกิน
ปลาต่อนะฮะ อันนี้คลิปเบื้องหลังจะยาวนิดนึงนะฮะ โอ้10,000เลยโอ้โห ครับเรียงตามอายุนะฮะ พี่อ๋อเกทับ20,000ครับผม พ่อจะฝากเสื้อไหมฮะ ครับ อันนี้โอนนะโอนเป็นแสนนะ ครับ เตรียมข้าวนะ อ้าว โอเคครับ อ๋ออาปาลืมอาปานี่5,000นะหมดแล้วที่ถูกมา6,000นี่หมดแล้ว3ตัวตรงฮะ อันนี้จีนะครับจีเจ้าของวันเกิด พ่อบอกขอให้มีลูกเพิ่มอีก <laughs> โอเคครับ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า